ของคำตอบคือคำถามต่อไปต่อไปต่อไปต่อ
พี่คะไหน พี่บอกว่าจะพามาดูถังพักน้ำไหนคะ
นะพังน้ำอยู่ข้างล่างเรานี่ฮะ
ฮะ
ข้างล่างเราเนี่ยใต้พื้นลงไป5
ข้างล่าง
เมตร
ข้างล่างเป็นน้ำเหรอคะ
ใช่ครับ
เอ้า
ข้างบนนี่ใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอล3 สนามเลยนะครับ
โอ้เหรอคะ ใหญ่ขนาดนี้นี่วันวันหนึ่งผลิตน้ำสักเท่าไหร่คะ
ประมาณ 3,600,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ
นี่ถ้าเทียบเป็นน้ำขวดนี่จะได้สักกี่ขวดยังไงบ้างคะ
น้ำที่เราขายอยู่ตามท้องตลาดขวดเล็ก
ค่ะ
500 ซีซีนั่นนะ 2,000 ขวดเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร
นี่แค่โรงงานผลิตน้ำประปาที่นี่ที่เดียวเนี่ยยัง
ที่เดียวใช่ครับ
มีคนใช้น้ำจากการประปานครหลวงสักเท่าไหร่คะปัจจุบันค่ะ
ลูกค้า 1,700,000 รายประมาณนั้นนะ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยน้ำจาก โรงผลิตน้ำบางเขนเนี่ยเดินทางไปทั่วทุกซอกทุกมุมของพื้นที่ที่รับผิดชอบแล้วหรือยังคะ
ก็เกือบ 100% นะเพียงแต่ว่าบางส่วนชุมชนขยาย
ค่ะ
เราก็ต้องมีการขยายตาม
แปลว่ายังมีวางท่อกันอยู่เหรอคะ
ก็มีวางท่อกันอยู่ประจำ
ค่ะ
ค่ะทำไมวางไม่เสร็จสักทีอะคะ
ก็มีคนเพิ่มขึ้นเหมือนประชากรกรุงเทพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆท่อก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าอยากจะไปติดตามดูว่าเขาวางท่อกันยังไงน้ำประปาเนี่ยจะไหลผ่านท่อไปสู่บ้านเรือนได้ยังไงเนี่ยพี่พอจะแนะนำได้ไหมคะว่ามีจุดไหนบ้าง
ช่วงนี้กำลังวางอยู่ก็แถววรจักรนะครับแต่ต้องไปหลัง5 ทุ่มถึงตี 5
ค่ะ
ไปตอนกลางคืนทำไมคะ
ก็กลางวันรถเยอะวิ่งทำงานไม่ได้ฮะต้องไปกลางคืนใช่ครับ
ทำงานไม่ได้เลย หลังจากที่น้ำประปาดื่มได้เดินทางออกจากโรงผลิตน้ำที่บางเขนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเดินทางตามท่อค่ะ ไปตามส่วนต่างๆของกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ไปยังที่พักอาศัยไปหาผู้คนต่างๆนะคะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่ายังมีบางจุดบางที่ในกรุงเทพที่ต้องมีการซ่อมการปรับปรุงการวางท่อกันอยู่นะคะ ต่อกับน้องมาก็เลยเดินทางมาที่บริเวณใกล้แยกวรจักรค่ะ ซึ่งกำลังมีการทำงานกันอยู่อย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ที่สำคัญนะคะตอนนี้บริเวณผิวถนนนะคะก็ถูกเปิดออกด้วยค่ะเพื่อที่จะทำการก่อสร้างด้านในค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่ๆเขาลงไปทำอะไรกันใต้ถนนค่ะ
พี่คะนี่เกิดอะไรขึ้นคะ
เรากำลังวางท่อประปาไปให้ประชาชนได้มีน้ำใช้กันครับ
เหตุผลที่ต้องขยายหรือวางท่อใหม่ มีเหตุผลอะไรบ้าง
ก็คือประชาชนมาอาศัยอยู่เพิ่มบ้าง
อืมค่ะ
แล้วก็แรงดันน้ำที่มีอยู่มันน้อยบ้าง เราต้องการเพิ่มแรงดันน้ำมากขึ้นบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าแรงดันน้ำน้อยนี่หมายความว่าไงคะ
คือหมายความว่าบางคนเนี่ยเขาอยู่ชั้น2เขาไม่สามารถใช้น้ำได้ คือน้ำไหลอ่อนมาก บางทีชั้น3โทรมานี่คือไม่มีน้ำใช้ เราก็เลยทำการปรับปรุงแล้วก็วางท่อ
ค่ะ
ท่อเนี่ยวางกันมานานแล้ว ในถนนในกรุงเทพชั้นในทั้งหมด ก็ตั้งแต่สมัยเก่าๆ สมัยร.4 ร.5 มาเลยครับ มันจะเก่ามาก เราพยายามไล่เปลี่ยนให้ได้มากที่สุด
อายุการใช้งานของท่อประปาสักหนึ่งท่อที่เราวางลงไปอะค่ะกำหนดได้ไหมคะว่ามีอายุการใช้งานสักเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 50-60 ปีขึ้นไปครับ
อย่างท่อประปาในปัจจุบันนี้ทำจากอะไรคะ
ท่อที่เราใช้ส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กเหนียว
ค่ะ ค่ะ
ท่อทุกอันถ้าเป็นท่อเหล็กเราจะมีการฉาบสีข้างใน
ค่ะ
สีที่ข้างในที่ฉาบเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้
วิธีการขยายท่อประปาเนี่ยเราต้องเริ่มจากอะไรคะ
วิธีการดันท่อเราก็จะมีการขุดบ่อดันและบ่อรับก่อน แล้วก็จะมีแม่แรงหัวเจาะเราก็จะดันท่อประปาจากบ่อดันไปบ่อรับแทนโดยใช้แม่แรงครับ
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะคะบ่อดันและบ่อรับก็เหมือนจุดเริ่มต้นและจุดหมายปลายทางของการดันท่อประปานั่นเองค่ะโดยบ่อดันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่พี่เขาจะดันท่อประปาออกไปให้ถึงบ่อรับที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อย่างการดันท่ออย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าเส้นทางถนนนั้นเป็นทางโค้งเลยเนี่ยเราจะตรวจสอบได้ยังไงคะว่าท่อที่เราดันไปเนี่ยมันจะตรง
ส่วนใหญ่ท่อดันนะครับจะมีเลเซอร์คอยควบคุมทิศทางทุกครั้ง
ค่ะ
โดยเลเซอร์เนี่ยยิงจากตรงประมาณปลายท่อไปถึงหัวเจาะนะครับ
เลเซอร์ควบคุมการวางท่อประปานี้จะมีจอแสดงผลอยู่ด้านบนซึ่งเมื่อเราเดินขึ้นไปก็ได้เห็นว่าการทำงานของพี่ๆเขาก็ทันสมัยมากแล้วล่ะค่ะเพราะเราสามารถควบคุมองศาการวางท่อประปาให้ได้แนวต่อกันตามที่วิศวกรต้องการเรียกได้ว่าแทบไม่ต้องให้คนลงไปดูเลยก็ได้ค่ะเพราะหากท่อประปาเกิดเอียงซ้ายหรือเอียงขวามากเกินไปพี่เขาก็สามารถควบคุมทิศทางจากห้องปฏิบัติการห้องนี้ได้เลยล่ะค่ะ แล้วคนที่จะลงไปที่ท่อประปานี่เขาจะต้องทำหน้าที่อะไรล่ะคะถ้าสมมุติเราสามารถควบคุมได้ขนาดนี้เนี่ย
เราใช้เครื่องควบคุมหมดแล้ว
ส่วนใหญ่คนที่ลงไปที่ท่อประปาเนี่ยจะไปช่วยรีเช็คอีกทีเช็คว่าลายที่เครื่องจักรบอกมันตรงไหม
ค่ะ
กำลังจะไปไหนครับเนี่ย
ไปวางท่อประปาค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าตอนนี้มาและพี่ต่อนี่ลงมาอยู่ใต้ผิวดินค่ะซึ่งมีความลึกจากหน้าถนนมาประมาณสัก7 เมตรได้นะคะมายืนเหยียบท่อประปาอยู่ตรงนี้เลยละค่ะซึ่งบรรยากาศภายในชั้นใต้ดินตรงนี้นะคะเราจะเห็นท่อประปาขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็เห็นเครื่องที่เขาเรียกว่าเครื่องดันนะคะเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่อยู่ด้านนี้นะคะและที่สำคัญเมื่อแหงนมองไปข้างบนนะคะตอนนี้มีกองเชียร์รอลุ้นพวกเราอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ และเมื่อไต่บันไดลงจากผิวถนนประมาณ 7 เมตรนะคะก็จะได้เห็นเลเซอร์ที่ใช้ควบคุมการวางแนวท่อประปาอยู่ด้านล่างด้วยค่ะซึ่งเลเซอร์ตัวนี้เองที่พี่วิศวกรเขาบอกว่าจะคอยกำหนดทิศทางการวางท่อและส่งสัญญาณกลับไปรายงานผลที่ห้องปฏิบัติการด้านบนสำหรับบรรยากาศการทำงานของพี่ๆด้านล่างนี้ก็ลำบากน่าดูเลยนะคะเพราะว่าด้านล่างค่อนข้างคับแคบไปสักนิดจนต้องมีการใช้ท่ออากาศเป่าลงไปข้างล่างด้วยค่ะ อีกทั้งยังต้องทำงานในเวลากลางคืนเพื่อไม่ให้กีดขวางถนนในแต่ละคืนจึงสามารถวางท่อได้เพียง6ท่อเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะกว่าที่น้ำประปาจะเดินทางจากโรงผลิตน้ำมาจนถึงบ้านเราได้ ตอนนี้นะคะท่อประปานะคะก็กำลังถูกเครื่องดันนะคะดันเข้าไปสู่ด้านในค่ะเราจะสังเกตเห็นนะคะว่าตอนนี้พื้นที่ของท่อนี่เหลือเล็กมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบปีนขึ้นไปด้านบนค่ะเพราะไม่ฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะถูก ยัดเข้าไปพร้อมท่อประปาด้วยค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราเอาท่อประปาที่อยู่ใต้ผิวถนนเนี่ยค่ะมาต่อรวมกันทั้งหมดทั้งกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยยาวสักเท่าไหร่
ประมาณ 25,000 กิโลเมตรครับ
โอ้ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยในกรุงเทพถนนหลักๆนี่มีท่ออยู่ใต้ดินหมดเลยใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่มีหมดแล้วครับ
ค่ะ และเมื่อเจ้าหน้าที่นะคะทำการวางท่อประปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้น้ำประปาก็จะไหลผ่านท่อเข้าสู่ครัวเรือนค่ะให้เราได้เปิดก๊อกน้ำใช้กันอย่างสะดวกสบายค่ะแต่ว่าการติดตามเส้นทางของน้ำประปายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าเราจะตามต่อค่ะว่าเมื่อคนใช้น้ำประปาแล้วน้ำประปาจะไปไหนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์จากยอดดอยอมก๋อยแล้วสุดท้ายปลายทางจะไปอยู่ที่ไหนค่ะ จะมีรูปร่างหน้าตาสีสันเหมือนเดิมหรือไม่และที่สำคัญจะยังดื่มได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
หลังจากผ่านกระบวนการผลิตน้ำประปามาหลายขั้นตอน เมื่อน้ำประปาเดินทางมาสู่บ้านของเรา เพียงแค่บิดก๊อกไม่กี่วินาทีเราก็ได้น้ำประปามาใช้อย่างง่ายดายทำให้เรามีน้ำกินน้ำใช้สำหรับกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน และเมื่อน้ำผ่านการใช้งานจากฝีมือของเรา ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำแปรงฟันซักผ้าล้างจาน ความใสสะอาดของน้ำก็เริ่มเปลี่ยนไปค่ะ แล้วเคยสงสัยไหมคะว่าน้ำดำๆเหล่านี้จะไปไหน
ไหลลงคลองจะลงทะเลเป็นไปได้หรือเปล่าไม่รู้ดิ
ก็จะลงแม่มหาสมุทรอ่าวไทยไปนู่นเลย
คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสน
หลังจากที่น้ำเสียก็ไหลผ่านท่อเราจะได้เห็นเป็นลาวาน้ำขนาดใหญ่ค่ะ
คือคำถามต่อไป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 